ในปีนี้นะครับ Canva อัปเดตใหม่เป็นการอัปเดตใหญ่นะ ซึ่งทำให้หลายๆ คนอาจจะงงว่าเอ๊ะ จะใช้ยังไงนะกับ interface ใหม่ มีอะไรดีมีอะไรเด่นกันบ้าง เดี๋ยวในวิดีโอคลิปนี้นะครับ 1 คลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลย ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี Account Canva ก็เข้าไปที่ canva.com เมื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วจะเห็นหน้าจอเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีสีสันสวยงาม เลือกกดปุ่ม Sign up เพื่อลงทะเบียนได้เลยนะครับสำหรับใครที่มี Account อยู่แล้วลงทะเบียนได้แล้ว ก็กดที่ปุ่ม Login บริเวณนี้เลยนะครับ บางท่านอาจจะเริ่มต้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็ให้เลือกได้ว่าเป็น Google หรือว่าเป็นอย่างอื่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยมี Account ผมอยู่แล้ว ผมก็จะเลือกไปที่ Account ผมก็แล้วกันนะครับ โอเค หลังจากที่เข้าไปที่หน้าแรกเรียบร้อยก็จะขึ้นหน้าจอประมาณแบบนี้เลยนะสำหรับคนไหนที่ยังใช้ Account ฟรีอยู่นะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอคล้ายๆ ลักษณะแบบนี้นะว่ากดเริ่มไหมกดซื้อไหมอะไรประมาณนั้นสำหรับใน Canva ตัวที่เราต้องสังเกตเลยก็คือรูปมงกุฎนะครับ ที่ไหนมีมงกุฎจะถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ต้องจ่ายตังค์แต่สำหรับใครใช้ฟรีอยากจะใช้พื้นฐานทั่วไปก็ใช้ได้เพียงพออยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะซื้อตัวโปรก็เลือกใช้ได้ตามอัธยาศัย เอาล่ะ ในหน้าจอแรกนะครับสำหรับผมเนี่ยมีดีไซน์อยู่บ้างแล้ว ก็อาจจะทำให้หน้าจอไม่เหมือนกันสักเล็กน้อยนะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเคยสมัครใช้นะครับ ก็อาจจะเป็นหน้าจอว่างๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเหมือนกันเลยทีเดียว เอาละหน้าจอนะครับก็จะแบ่งออกเป็นคร่าวๆทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3 ช่วงด้วยกันนะครับ ก็ดูช่วงแรกคือบริเวณตรงนี้เนาะด้านนี้นะครับจะเป็น menu bar menu bar อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้เพื่อที่จะเลือกไปที่โหมดต่างๆ แล้วก็หน้าจออื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ แต่ในเมนูหลักก็คือหน้าจอ Home เนี่ยด้านนี้นะครับจะเป็นดีไซน์ที่เราเคยทำเอาไว้แล้วนะ ก็สามารถจะเลือก New Design หรือว่ามีดีไซน์อื่นๆได้ และถัดมาก็คือในหน้าจอด้านตรงกลางนี้เลยนะครับ จะเป็นหน้าจอที่พูดถึงว่าจะสร้างเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็จะสร้างโซเชียลมีเดียสร้างวิดีโอ รวมถึงเอกสารเพิ่มเติม เคยทำมาเรียบร้อยแล้วอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย เอาละ Canva นี่นะครับเป็นโปรแกรมที่ทำได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์แผ่นโฆษณาแผ่นพับ whiteboard presentation เพียบเลยนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าหลักๆแล้ว เราน่าจะเลือกอะไรกันนะครับ สังเกตนะว่าจะมีเมนูลัดอยู่ในช่วงตรงกลางตรงนี้เลย ว่าเราอยากจะสร้างอะไร ก็คลิกลงไปตรงนั้นได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Post นะ หรือจะเป็นเอกสารจะเป็น Whiteboard Presentation Social Media อื่นๆ และมากมายนะครับ ในเบื้องต้นเรามาลองสร้างโปสเตอร์กันดีกว่าสำหรับโปสเตอร์เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะสร้างเราจะทำยังไงไม่ต้องกังวลใจไปนะ ถ้าคลิกด้านขวาตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับจะมีปุ่มเมนูชื่อว่า See all แสดงว่ามีอีกหลายเมนูเลยทีเดียว ลองกดเข้าไปดู โอ้โห เมื่อกดเข้าไปเรียบร้อยจะเห็นว่า Canva เนี่ยยังทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Resume เป็น flyer นะ เป็นโปสเตอร์อีกเพียบเลยนะครับ โบชงโบชัวโลโก้ได้หมด สมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะทำโปสเตอร์ก็แล้วกัน ผมก็จะคลิกไปที่โปสเตอร์แบบนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ย Canva ก็จะ move ฟุบเลื่อนเราไปที่หน้าถัดไปนะครับ หน้าถัดไปตรงนี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับ PowerPoint แล้ว เราสามารถที่จะตกแต่งทำงาน art graphic ได้เต็มที่เลยในนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในหน้าจอในการทำงานเนี่ยมีส่วนไหนกันบ้าง เมื่อเปิดเข้ามาเริ่มต้นแล้วเนี่ยเมนูด้านนี้จะคงเหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับ จะมีเมนูที่เราสามารถที่จะเลือกดีไซน์เลือกองค์ประกอบ คือตัวละครจุ๊บจิ๊บเป็น text ตัวอักษรจนถึงแบรนด์ อัปโหลดรูปที่อยู่ในเครื่องได้ และเครื่องมืออื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นด้านเกี่ยวข้องกับของของเรานะ สังเกตนะครับว่าอีของของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อเมนูต่างๆ นั้นมีการกดเห็นไหมครับ เมนูต่างๆ มีการกดไอตัว panel ตัวเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น สมมุติว่าผมบอกว่ากดที่ดีไซน์เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะมีหน้าจอ template ให้เราเลือกได้เต็มไปหมด สมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะทำโปสเตอร์แสดงสินค้าใหม่ของผมก็แล้วกันนะ สินค้านั้นผมอาจจะเป็นสินค้ายานวดที่ผมกำลังทำตลาดอยู่เป็นสารสกัดจากเถาเอ็นอ่อนนะครับ ชื่อคลาย งั้นคลายแบรนด์ของเราเป็นยังไงอ่ะ น่าจะเป็นแนวธรรมชาติหน่อยถูกไหมเราอาจจะเลือกอันที่เกี่ยวข้องกับสีเขียวๆธรรมชาติสีน้ำตาลตามแบรนด์ของเรา เดี๋ยวลอง search หาดูนะครับว่าน่าจะเป็นยังไง ผมลองพิมพ์ search คำว่าสีน้ำตาลดูนะว่ามันน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับแบรนด์บ้าง เพราะแบรนด์ผมเนี่ยออกเป็นแนวน้ำตาลน้ำตาลธรรมชาติหน่อย เอาละผมเจอแล้วนะครับ อันนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูปึ๊บ สังเกตนะครับพอผมกดเข้าไปแล้วเนี่ยอยากจะได้ template นี้แต่มันติดอัปเกรดนะ ต้องใช้ตัว Pro ถึงจะใช้ได้ เอาเป็นว่าไม่เป็นไร เรายังไม่เอาตัวนี้ก่อน เราหาอันอื่นดีกว่า อันนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ติดมงกุฎนะ น่าสามารถที่จะใช้ได้ ลองกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ สังเกตว่ารูปทรงเนี่ยมันก็จะโผล่มาในหน้า Canvas ของเราเลย ในหน้า Canvas เนี่ยเราสามารถจะใส่อุปกรณ์ใส่ของใส่อะไรได้เหมือน PowerPoint เลยนะ ในเบื้องต้นสังเกตนะครับว่าเมนูด้านข้างตัวนี้มันหายไปแล้ว Panel หายไปเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเราจะกดตัวดีไซน์ด้านนี้ เพื่อให้กลับมันย้อนกลับมาได้ตลอดเวลา ซึ่งจะต่างจากตัวเวอร์ชั่นเก่านะครับ เวอร์ชันใหม่นี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีช่องว่างในการพัฒนาได้เยอะขึ้นเหมือนกัน เอาละเดี๋ยวเราลองเข้าไปซูมดูใกล้ๆนะครับ การซูมซูมอย่างไรนี่ไงเห็นด้านล่างนี้ไหมครับ นี่เลย เราสามารถจะเลือกคลิกแล้วก็ลากเพื่อซูมได้นะแต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่อยากจะกดไม่อยากจะใช้เครื่องมือตรงนี้ก็สามารถจะใช้ลูกกลิ้งที่เมาส์ได้นะครับ เพียงกด Ctrl ค้างเอาไว้ก่อนนะ ปุ่ม Ctrl ที่คีย์บอร์ดกดค้างเอาไว้แล้วใช้ลูกกลิ้ง ก็จะเลื่อน zoom in zoom out แบบนี้ได้ ต่อมาก็คือหลักการของ Canva เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ PowerPoint เลย เริ่มต้นถ้าเราต้องการจะเลื่อนองค์ประกอบนะครับ ผมก็สามารถจะคลิกที่องค์ประกอบต่างๆ ที่มีอยู่ในฉากของเราเนี่ย และกดคลิกค้างไว้และเลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวาได้ตามอัธยาศัย หรือสมมุติว่าถ้าอยากจะให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คลิกที่ตัวรูป ถ้าอยากจะให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คลิกที่ตัวรูปแล้วก็เห็นตุ่มกลมๆด้านล่างนี้ไหม เราสามารถจะขยายเล็กใหญ่ได้ตามใจที่เราต้องการเลยนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยดูขยายแล้วก็ดูสวยงามดี อยากจะให้มันมีความโดดเด่นนิดนึงเนาะ ก็ทำอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาก็คือผมจะต้องนำผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยเข้ามาใส่ลงไปในนี้เพื่อจะทำโฆษณา งั้นเดี๋ยวผมหาไฟล์ผลิตภัณฑ์ของผมก่อน โอเคครับ ผมเปิดเอกสารผมมาแล้ว ผมเจอไฟล์ของสินค้าที่ผมอยากจะเข้ามาใส่ลงไปในโฆษณาเรียบร้อยนะ ผมก็คลิกที่รูปภาพของผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ลากเข้ามาใน Canvas ใน Canva ได้เลย เมื่อลากเข้ามาปุ๊บก็จะอัปโหลดเรียบร้อยนะครับ สังเกตนะจะมีปุ่มอัปโหลดตรงนี้ขึ้นมา สินค้าของเราก็จะอยู่ที่แถบอัปโหลดเรียบร้อย ก็จะขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอหลักของเรา เราสามารถจะเคลื่อนย้ายขยายความได้นะ ไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ crop ล่ะทำได้ไหมนะครับทำได้ง่ายๆนะครับ ก็คือเมื่อคลิกที่องค์ประกอบรูปภาพนะ ก็จะมีอีตัวที่เป็นตัวขีดๆแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเลื่อน crop รูปภาพได้ตามใจที่เราต้องการเลยนะ แต่ดูแล้วเนี่ยภาพนี้ก็จะดูแล้วมันเหลี่ยมๆดูแล้วไม่ค่อยสวยนะ ผมอยากจะให้เป็นแบบขอบมนๆกลมๆสักเล็กน้อย เราจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่งวิธีการทำนี้ก็ไม่ยากเลยนะ ก็คือเราจะใช้ตัว element ที่เรียกว่า frame การใช้เฟรมหรือการเอารูปมาใส่กรอบเนี่ยนะครับ ก็เราจะต้องสร้างเฟรมขึ้นมาก่อน วิธีการสร้างเฟรมนะ ให้ลองดูที่เมนู element ด้านซ้ายมือนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยจะสังเกตว่า Canva เนี่ยมีสิ่งต่างๆ ให้เราเลือกมากมายเลยตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบก็ว่าได้นะ แต่ว่าตัวที่เราสนใจเนี่ยคือเราอยากจะได้กรอบรูป เพื่อเอาไว้ใส่ภาพสินค้าของเรานะครับ ดังนั้นผมก็จะเลื่อนลงมาดูซิว่ากรอบรูปมันอยู่ตรงไหน เอาล่ะเจอแล้วนี่ไงคือกรอบรูปของเรานะครับ ลองกด see all ดูซิกด see all เข้าไปก็จะเห็นว่ามีกรอบรูปเยอะมากมายเลย เราอาจจะเลือกกรอบรูปที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะกับงานโฆษณาของเรา ผมอาจจะเลือกกรอบรูปแบบที่มันเป็นมนๆหน่อยก็แล้วกันนะ คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่ากรอบรูปก็จะมาโผล่อยู่ที่หน้า Canvas ของเราแบบนี้นะ วิธีการที่จะเอารูปมาใส่ในกรอบรูปนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะ คือเพียงเราแค่คลิกรูปของเราเนี่ยนะครับ และลากรูปของเราเนี่ยนะ เข้ามาใส่ในกรอบรูปปุ๊บ เห็นไหมครับ เมื่อลากเข้ามาปุ๊บมันก็จะมาตรงนี้เลยตึ๊กเห็นไหมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะขยายย่อรูปที่อยู่ในกรอบรูปของเราได้ สังเกตนะว่าตอนนี้เนี่ยขอบรูปของผมเนี่ยเป็นมนมนเรียบร้อยแล้วไม่แบบเป็นแหลมๆดูและบาดตาบาดใจนะ ก็จะทำให้งานของเราเนี่ยดูเนียบมากขึ้นนะครับ ใครอยากจะใช้กรอบรูปรูป 1 รูป 2 รูป 3 ก็ใช้ได้เต็มที่เลยนะ ตามใจปรารถนาเลย หลังจากนั้นนะครับผมก็อยากจะใส่โลโก้อยากจะใส่ text ตัวอักษรเข้าไปในรูปของเรานะครับ จะทำได้ไหมก็ไม่ยากเหมือนกันนะ ดูที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับ นอกจาก Elements ที่เราจะใส่รูปนี่นี่นั่นได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถจะใส่ text เข้าไปได้ด้วย ลองกด text เข้าไปดูนะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าจะมีเมนูสำหรับปุ่มในการเพิ่ม text เพิ่มตัวอักษรได้ก็คือตัวม่วงๆตัวนี้ เมื่อกดเข้าไปปุ๊บสังเกตนะครับ จะมีเมนูโผล่ขึ้นมาเป็น element เล็กๆนี่นะครับ ที่เราสามารถจะใส่ข้อความได้ สมมุติผมจะใส่ข้อความไปว่าที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ของผมเนาะผลิตภัณฑ์ของผมชื่อคลายสารสกัดบรรเทาไมเกรนนะครับ นี่พิมพ์เข้าไปเรียบร้อยแล้วตัวเล็กนิดนึงนะ ตัวเล็กไม่ต้องกังวล ผมจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นนิดเล็กน้อยนะที่บริเวณนี้นะครับ ผมก็จะเลือกขนาดของฟอนต์ได้เหมือน PowerPoint เป๊ะเลยนะครับ นี่มาละสารสกัดบรรเทาไมเกรนเป็น product ที่อันนี้ช่วยบรรเทาไมเกรนจริงๆนะ เอาละหลังจากนั้นนะครับเราก็อยากจะเลือกฟอนต์เนาะเลือกฟอนต์ตามแบรนด์ของเราเลยนะ สมมุติว่าแบรนด์ของผมเนี่ยจะเป็นแนวแบบผ่อนคลายนะ รู้สึกว่าสบายนะครับ ผมอาจจะเลือกฟอนต์ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ลองเลือกฟอนต์ที่ดูแล้วเหมาะสมกับแบรนด์ของเรา ผมอาจจะเลือกฟอนต์เป็นแนว Poppins ไหมดูแล้วเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือเปล่า หรือเนื่องจากว่าเราเป็นภาษาไทยเนาะเราสามารถจะพิมพ์คำว่าไทยเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะมีฟอนต์ที่เกี่ยวข้องภาษาไทยเนี่ยโผล่ให้เราเลือกได้เต็มไปหมดเลย เราก็เลือกฟอนต์ที่รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกดีตามแบรนด์ของเรา สมมติผมได้ละ อันนี้ก็น่าจะโอเคนะ สารสกัดบรรเทาไมเกรนนะ นี่นะครับ ย่อไปนิดนึง โอเคนะครับ เรียบร้อย ได้สารสกัดบรรเทาไมเกรนแบบนี้ละนะ จะใส่โลโก้จะใส่อะไรลงไปก็ได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับสารสกัดต่างๆอยู่ในโปสเตอร์ด้วยเนี่ย ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ แต่ในที่นี้เดี๋ยวผมก็จะเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของผมนะครับ เว็บไซต์ของ Product ของผมเนี่ยก็จะมีข้อมูลตรงนั้นอยู่แล้ว clywellness.com นะครับ เมื่อเข้าไปที่ clywellness.com เดี๋ยวดูนะ หา looking มีสารสกัดนี่แล้วกันนะ มากถึง 30%อ่ะ ผมก็ Copy ตรงนี้มาเลยมาใส่ในโปสเตอร์ของผมนะครับ ก็กดคลิกขวาแล้วเลือก paste นะ แล้วก็ปรับฟอนต์ให้ใหญ่หน่อยนะครับ นี่มาแล้วนะ แล้วก็ปรับขนาดย่อขยายได้ตามใจปรารถนาได้เลย เอาตามที่คิดว่าดูแล้วดีดูแล้วสวยงามนะ โอเคเดี๋ยวผมได้โปสเตอร์ของผมใกล้เสร็จแล้ว ผมอาจจะใส่ elements เพิ่มเติมลงไปในกดที่ elements นะครับ อาจจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงลดราคาพอดีนะ งั้นเดี๋ยวผมก็จะพิมพ์search หาคำว่า sales ช่วงลดราคา หายังไม่เจอเพราะผมอยู่ในหน้าจอเฟรมนะ ผมเอาออก back ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ search คำว่า Sales ลองดูนะ โอ้โห ตัว Sales มาเต็มเลย ลองดูซิว่าอันไหนที่น่าจะเหมาะกับแบรนด์ของเรานะครับ ที่เกี่ยวข้องกันกับ Special Offer นะ Best Seller นะ Sale นะ Hot แต่ถามว่าผมแทบจะใช้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามีมงกุฎเต็มไปหมดเลย เราอาจจะเลือกอันที่ไม่มีมงกุฎนะครับ อันนี้แล้วกันนะปึ๊บ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แบบกำลังเซลล์เลยนะ แต่ว่าพอมันใส่เป็นสีดำแล้วมันก็จะมองไม่ค่อยสวยเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับ สังเกตนะครับว่าด้านบนเนี่ยเมื่อเราคลิกที่ element ใดก็ตามด้านบนจะมีเมนูโผล่ขึ้นมา ซึ่งเราสามารถจะปรับสีปรับเส้นปรับอะไรได้เพียบเลยนะ สมมติผมอยากจะปรับเป็นสีขาวก็แล้วกัน ผมลองคลิกที่ color นะครับ แล้วก็เลือกเป็นสีขาว โอเคนะ ก็ดูแล้วน่าจะดูสวยงามขึ้นแต่น่าจะขยายขึ้นหน่อยนะ ผมก็อาจจะคลิก shift คลิกนะครับ แล้วก็ค่อยขยายให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงจะได้เห็นชัดเจน โอเคนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะสวยงามขึ้นนะ แต่ว่าอีกใบไม้ของผมเนี่ยมันดูไปอยู่ข้างหลังเนาะ ผมอยากจะให้ใบไม้ตัวนี้มันอยู่ข้างหน้าทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือใน PowerPoint หรือว่าใน Canva เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็น layer ตัวที่สามารถจะเรียงลำดับบนจนถึงล่างได้นะ ในที่นี้เนี่ยให้เราคลิกที่ตัวใบไม้ของผมนะครับ คลิกเสร็จปุ๊บก็จะเลือกที่ในเมนูด้านบนเห็นไหมเมนูที่เรียกว่า position ลองกดเข้าไปดูเลย เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูด้านซ้ายตรงนี้ปรากฏขึ้นมา ไหนเราลองที่จะ bring forward ดูซิว่ามันผุดขึ้นมาเหนือรูปเราหรือยังเรียบร้อยนะครับ ก็ผุดขึ้นมาอยู่เหนือรูปของเราเรียบร้อยแล้ว ดูแล้วเนี่ยโปสเตอร์ของเราก็น่าจะดูดีมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมเอาเว็บไซต์มาใส่ไปนิดหนึ่งนะปึ๊บเขาจะได้รู้ว่าเว็บไซต์ของผมเนี่ยอยู่ที่ไหน ก็จะได้เข้าไปซื้อสินค้าของผมนะ นี่โอเค ขยายนิดนึงนะครับ จากนั้นผมอาจจะเปลี่ยนสีฟอนต์นิดนึงเนาะให้มันดูแล้วมันไม่โดดเด่นจนเกินไปนะครับ ไปที่ตัว A Font Color ตัวนี้เลยกดเข้าไป จากนั้นก็เลือกสีด้านนี้ จะสังเกตว่าสีมันจะมีแค่สีดำกับสีขาวก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากได้สีเพิ่มเติมนะครับ เลือกที่ปุ่ม New Color ตรงนี้นะ กดเข้าไปก็จะมีสีเพิ่มเติมให้เราเลือกได้ หรือถ้าเรารู้สึกว่าการเลือกสีเพิ่มเติมนั้นอาจจะทำให้ภาพดูไม่ค่อยสวยงาม เราก็เลือกมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีสีอื่นๆ ที่เราสามารถจะเลือกใช้ได้นะ ในที่นี้เนี่ยผมอยากจะได้เป็นแบบสีแบบเขียวๆ ในที่นี้เนี่ยผมก็อยากจะได้สีออกแนวแบบเขียวๆอ่อนๆนิดนึง ที่ดูแล้วมันไม่เด่นมากเลยแต่ว่ายังดูสบายตาอยู่นะครับ นี่กดเข้าไป โอเคนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้เลยนะ เริ่มจะดูสวยงามมากขึ้นแล้วนะครับสำหรับโปสเตอร์ของเราเรียบร้อยสำหรับผมผมก็ว่ามองดูดีแล้วนะ แต่สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะมีสัก 2-3 เวอร์ชันเนาะเพื่อที่ว่าคนอื่นเนี่ยจะได้ช่วยกันดูช่วยกันทำนะครับ แต่จะทำเป็นเอกสารใหม่ก็อย่างไรอยู่เนาะดังนั้นนะครับเราสามารถจะทำเป็นเวอร์ชันอื่นๆได้ โดยการ Copy รูปเดิมนี่นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ลงไปในเฟรมอันใหม่หรือเพจอันใหม่นะ วิธีการก็คือเรากดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ่ม duplicate page เมื่อกดเข้าไปปุ๊บ สังเกตนะว่าเราจะมี 2 เพจแล้วเห็นไหมเพจบนก็คือเวอร์ชัน1 เพจล่างก็อาจจะเป็นเวอร์ชัน2 ก็ได้ สมมุติว่าผมรู้สึกว่าเซลล์เนี่ยมันตัวใหญ่ไปเนาะผมในเวอร์ชัน2เนี่ยผมไม่อยากจะได้เซลล์ตัวใหญ่ ผมอาจจะลบออกไป แล้วก็เลือกเซลล์ที่มันตัวเล็กนิดนึงให้มันดูแล้วมันเบาสบายขึ้นนะครับ เอามาใส่แทนนะ แบบนี้ลองดูว่ามันดูดีขึ้นไหม ดูแล้วให้เป็นแบบเบาบาง เป็นลายน้ำนะครับ เมื่อเทียบดูกันเดิม เอ๊ะแบบไหนสวยกว่ากัน เอ๊ะหรือว่าเราอยากจะมีเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมกด duplicate ปุ๊บ มันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งเนาะ เราก็อาจจะลองขยายรูปตรงนี้ให้มันเต็มจอดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ลองดูนะ แบบนี้ให้ Product มันดูเด่นขึ้นมาหน่อย ส่วน Discount เราไม่เอา ใบไม้ก็มาอยู่ด้านล่างนะครับ ปรับขยายนิดนึงนะ เลื่อนให้ดูสวยงาม หรือเราจะเอาเป็นแบบ โอเคครับ ผมก็จะได้ประมาณสัก 3 เวอร์ชันนะครับ แล้วก็ดูว่าอันไหนที่เราจะชอบมากที่สุด แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบเวอร์ชันสุดท้ายเหมือนกันนะ เอาละแต่ว่างานของเราไม่ได้ทำคนเดียว เราอาจจะต้องส่งให้กับทีมงานของเราและเพื่อนเราดูด้วย ถึงเวลาที่เราจะเอาไฟล์เอกสารเหล่านี้นะครับ ออกมาเพื่อใช้ในการแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียแล้ว วิธีการก็คือไปที่ปุ่มแชร์ด้านบนตรงนี้นะ เมื่อกดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเมนูให้เราเลือกว่าเราจะแชร์ไปหาใครไหมนะ ถ้าเราอยากจะแชร์ให้เขาแก้ไขได้ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนตรงนี้ แล้วใส่อีเมลให้กับเขาเลย แต่สำหรับว่าถ้าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดที่จะเอาไปใช้ในโพสต์อยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ โดยไปที่กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ สังเกตว่าจะมีเมนูใหม่เกิดขึ้นมา ให้เราเลือก file type ได้ ในที่นี้ผมลองกดเข้าไปดูอู้มีให้เราเลือกเยอะเหมือนกันเนาะตั้งแต่ PDF MP3 วิดีโอเยอะไปหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นแค่ระดับโซเชียลมีเดียเนี่ยใช้เป็น PNG ก็พอ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะต้องเอาไปปริ้นเอาไปพิมพ์เอาไปแปะเอาไว้ตามที่ต่างๆเนี่ยจริงๆ แล้วก็อาจจะใช้ตัวที่เรียกว่าเป็น PDF print เพื่อที่จะเอาไปพิมพ์ให้ได้สวยงามโดยที่ภาพไม่แตกนะครับ แต่ในที่นี้ผมก็จะเป็นแค่โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียธรรมดานั่นแหละ ก็คงจะไม่ได้เอาไปปริ้นเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลือก PNG เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่มดาวน์โหลดสีม่วงๆอันนี้เลย เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลของเราทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกแพ็ครวมกันนะ จากนั้นก็จะดาวน์โหลดส่งกลับมาที่เครื่องของเรา โอเคนะครับ โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองเปิดไฟล์เข้ามาดูนะ จะสังเกตว่าไฟล์ของผมเนี่ยจะมี 3 ดีไซน์แล้ว เพราะว่าเราทำ3แบบถูกไหมครับ ก็ออกมาเป็นไฟล์ 3 ดีไซน์ไหนลองดูซิว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไร โอเคนะครับ ผมแตกไฟล์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะขึ้นเป็นรูปดีไซน์ 3 แบบอันนี้ที่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ผ่านโซเชียลมีเดียผ่าน หรืออยากจะเอาไปพิมพ์ก็ทำได้ตามใจชอบเลยนะ เท่านี้นะครับเราก็จะได้มีรูปที่ดีไซน์จาก Canva แบบง่ายๆกันแล้ว โดยที่ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้เนาะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ